ของแท้นะครับนครพนมทำถึงจริงๆนะครับ นำมาโดยวงโยธวาทิตนะครับ โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับลูกหลานชาวนครพนมของเรานะครับ อีกสักครู่นะครับน้องๆวงโยธวาทิตจะขึ้นไปบรรเลงนะครับให้ทุกท่านได้สดับรับฟังกันนะครับบนเวทีนะครับตอนนี้ก็ ต้อนรับขบวนแห่ดาวอย่างยิ่งชมโขงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกกับขบวนแห่ดาวสุดยิ่งใหญ่นะครับ ชมดาวที่หนองแสงนะครับ สว่างไสวกลางถนนนิตโยนะครับ จังหวัดนครพนมเขาทำถึงจริงๆนะฮะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่ ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับรบกวนแฮชแท็กสักนิดน้อยนะครับ ชมดาวที่หนองแสงจังหวัดนครพนมนะครับ นะครับจากท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็ท่านภริยานะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับ แล้วก็ภาคส่วนราชการภาคส่วนเอกชนนะครับ ที่ร่วมขบวนแห่ของเราพร้อมด้วยอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เยาวชนลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมนะครับ ที่ ร่วมขบวนแห่ของเรานะครับ
เดินไปแล้วจำได้ไหม
เอาละครับประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้นะครับเลนกลางนะครับหลบให้รถเข้า
ถ่ายเป็นรูปเลย แอนเร็วๆเร็วๆเข้าไป
บัวนะ บัก
เอา
2569 ที่จะถึง ซึ่งขณะ
กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ เป็นการเปิดการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมอย่างเต็มพิกัดนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่
นำทองความร่ำรวยมาให้กับทุกท่านทุกคน ต้อนรับเทศกาล ปีใหม่ที่จะถึง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย มีสุขภาพที่ดีครับ
เวทีได้เลยฮะของขวัญเราเยอะจริงๆนะครับวันนี้เราขนมาเราแจกหมดเลยฮะให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้มาด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ